น้ำตัวพี่หน่อย
เลยครับผมเพชรเอก เกียรติจำรูญครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบเดือนได้
การซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติจำรูญ
อยู่สระบุรีที่เดิม
ใช่ครับ
มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ก็มีวูคองแล้วก็น้องๆในค่ายช่วย
พวกเลยค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุ
ยี่สิบเก้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
อ่าห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่อง
วันนี้จะต้องมาเจอรุ่นน้องนะ
ใช่ครับ
ฉลามดำไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับผม
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยน้องยัง
ครับ ก็ดูมา
น้องมวยสไตล์
ก็ครบเครื่องเหมือนกัน
วันนี้มาเจอรุ่นน้อง
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆ
ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเนาะแล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียว
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
พลอยลุงเพชร
เป็นไง
แพ้
แพ้คะแนน
ใช่
ไม่เกิดกี่ไฟแล้ว
เอาสามครับ
ติดเลย
ใช่
วันนี้คิดว่ามาแจ้งเกิดไหม
ก็น่าจะเกิดถ้าไม่
อืมวันนั้นต่อยอ้อมน้อยเวทเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสิบเอ็ดวันนี้ต่อยร้อยสิบสามเมื่อกี้ช่างสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ เกินอยู่จุดสี่
จุดสี่เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะพอมาแจ้งเกิดนะเอาชนะแล้ว
ครับ ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณสามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็ร้อยบวก
คนจังหวัด
สระบุรี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสระบุรีเป็นกำลังใจด้วยครับก็แจ้งเกิดครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับ
ครับ